เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสภาพดีพร้อมอยู่ครับสภาพใหม่เลย ติดถนน2ด้านตามนี้ครับ ด้านหลังวิวภูเขาแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งเป็นทุ่งเกษตรกรรมครับ สวยงามสมบูรณ์มากๆเลย ตัวบ้านมี2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำติดถนนลาดยางครับ อยู่ในชุมชน ไม่เปี่ยวไม่ป่านะครับ อยู่อาศัยได้จริงมีเพื่อนบ้านไกลแหล่งความเจริญใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าครับล้อมรั้วให้แล้วด้วยนะครับ น้ำไฟพร้อมฟรีค่าโอนนะครับล้อมรั้วให้ฟรี พิกัดอยู่หนองประดู่ครับอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยมีบ้านสวยๆทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆก่อนครับมีเพื่อนบ้านอยู่กันหลายหลังด้วยกันนะครับ ไม่เปี่ยวไม่น่ากลัวติดถนนเส้นหลักเลยครับ แต่ไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอนอยู่แบบกระจายกระจายกันรอบๆกับเป็นพื้นที่โล่งตัวบ้านสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่ราคาเปิดมาที่ 1,290,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ดูบ้านสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าของโดยตรงได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ บรรยากาศครับวิวภูเขาล้อมรอบแต่ใกล้เมืองใกล้ตลาดไม่ไกลครับ อำเภอเลาขวัญนะครับเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดสุพรรณบุรี สนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ